ดีของผมดูสิครับ ห้องกากอาจจะยังรบกวนนะ พัดลมอากาศ อันนี้ผมใช้แท็บเล็ตถ่ายนะ คุณเห็นตรงนั้นใช่ไหมฮะ อาปาเช่ฮะ แต่กล้องกากชิบหายเลยถ่ายสามสิบเฟรมเรท อันก็เป็นรูปภาพนโปเลียนนโปเลียนของผมนะครับหมวกเก่าๆห้อง ลกมุ้งเก่า เตียงนอน <coughs> ราคา หกร้อยกว่าบาท แต่ว่าราคาโปรนะจริงๆพันหก นี่ประตู เก่าๆไอ้ปลั๊กตรงนั้นอะเป็นสิบปีแล้วปลั๊กตรงนั้นอะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยแล้วก็เนี่ยมุ้งที่มีขี้จิ้งจกเต็มไปหมดคือมุ้งไม่ได้ล้างมายี่สิบปีแล้ว โอ้ไม่รู้ว่าล้างล่าสุดตอนไหน อันนั้นที่เก็บเสื้อผ้าของรกมากมาย เนี่ย นี่รูปนายพลนโปเลียน กับเสื้อผ้า และได้เพื่อนของเรา เจ้า เพื่อนยากของผมนะ ที่ตั้งแต่กรุงเทพอะ สภาพมันอาจจะแปลกนิดนึงเดี๋ยว ผมทำมันไง เออ นี่ไงได้แล้ว นี่แหละเพื่อนของผมอีกในตอนนี้ แล้วก็อีกเพื่อนยากตัวใหม่ ห้องรกๆโสโครกกากของผมเนี่ยเพื่อนยากผมเนี่ย อีกตัวหนึ่ง แมงปลาทิ้งไป ไอ้ไฟตรงนั้นผมไปเปิดก่อน หนึ่งนะ ดูไฟกากาดู เดี๋ยวเปิดแล้วดู รอสักห้าวิถึงจะเปิดให้ ชาตินี้มีมันได้ไงเนี่ย เดี๋ยว ชาร์จกันแท็บทุแท็บเล็ต ใส่ชาร์จสิบแปดวัตต์ของฉันเจ็ดวัตต์ กล้องกากาก เนี่ยพัดลมเก่าๆของผมนะ พัดลมตาอูคิงของผม โอเคจบการรีวิวห้องแค่นี้แหละ